คุณณัฐวุฒิครับเห็นอาจารย์ชัชชาติแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ผมดูชัชชาติที่หันไปดูประยุทธ์ที่โคตรอึดอัดเลยผมอะ
อุ้ยนี่เกี่ยวกับผออะไรเปล่า
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวพอไม่พอแล้วนะนี่ผมเลยครับผมเลยล่ะ
รู้สึกไงนะขออีกที
โคตรอึดอัดเลย
มันเป็นยังไงไหนเล่า
คือแบบ ชัชชาติมาเจ็ดแปดวันไอ้นี่อยู่แปดปี
เอางี้สมมุติว่าอาจารย์ชัชชาติเดินมาเนี่ยประชาชนเขาจะถามว่าอะไร
ชาวบ้านถามว่าทำไมเพิ่งมา
แล้วถ้าประยุทธ์เดินมาล่ะฮะ
เขาบอกทำไมยังไม่ไปทำไมยังไม่ไปทำไมยังไม่ไป
อุ้ยนี่ชัดเจนมากเลยนะ
มันอธิบายได้เลยนะว่าถ้าประชาชนเลือกถูกต้อง มันก็จะได้ของที่ถูกต้อง
คือบรรยากาศมันเหมือนกับอะไรนะฮะ
นี่บรรยากาศเหมือน เหมือนดนตรีในสวนเนี่ยมันเหมือนแปดปีเนี่ย
ยังไงครับ
มันเหมือนสองคนเนี่ยมันร้องเพลงคนละเพลงให้เราฟัง
ถ้าเป็นอาจารย์ชัชชาติเนี่ยเป็นเพลงอะไรฮะ
ยามลมโชยมาพาจะหน่วงหนักคิดถึงรักครั้งก่อนนั้นยามรันจวน
ให้ความรู้สึกยังไง
มันฟังง่าย
ครับ
เข้าใจง่าย
ฮะ
มีความสุขสัมผัสได้
แล้วแล้วอีกคนนะ
หันไปดูประยุทธ์แปดปี
ทำไมฮะ
เหมือนมันร้องเพลงว่าเอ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 
นี่เขาเรียกร้องยังไงฮะเนี่ย
ร้องซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะแปดปีไม่มีเนื้ออะไรวะเอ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 
เขาร้องมากี่ปีแล้วคนเนี้ย
ร้องมาแปดปี
รู้เรื่องไหม
ฟังก็ไม่รู้เรื่องฟังก็ไม่รู้เรื่อง
เอ้าท่านนายกโชว์ซะหน่อยฮะ ไหวไหมฮะคุณผู้ชมบอกเขาหน่อยดิ